สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมกบบอลสีเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาเปิดตู้แบ่งปันบอนสีราคาเบาๆกันเช่นเคยนะครับ ก็มีไม้หลากหลายราคานะครับ วันนี้ เดี๋ยวเริ่มจากราคา 30 บาทกันก่อนนะครับ นี่เป็นลูกไม้ใบกลมนะครับลายนี้ก็ให้ไปที่ 30 บาทนะ เป็นไม้ใบหนาก้านแข็งนะครับคมๆกัดด่างมาแล้วนะ มี2กระถางนะครับลูกไม้ใบกลมนี่นะ กระถาง30 บาท นี่เป็นกอเกตแผงนะครับ ผ่ามาจากกอเกตแผงหน้าม่วงนะครับต้นนี้ก็เอาไปที่30 บาทนะเป็นตัวลุ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น มณีเมืองนนท์นะครับ นี่เมืองนนท์ก็ไปที่30 บาทเป็นตัวลุ้นด่างนะ นี่เป็น ลูกไม้ของรัตนเทพนะครับก็ไปที่30 บาท อันนี้เป็นพุทธคุณนะครับตัวนี้ติดเหลืองมัน ติดใบนี้ติดเหลืองมานะ ก็เอาไปที่30นะครับ อันนี้เป็น ลูกไม้ของม่วงมงคลนะครับ นี่ใบใหญ่ๆเลยนะมีด่างๆด้วยนะครับต้นนี้ ก็เอาไปที่30 บาทนะครับลูกไม้ม่วงมงคลนะ อันนี้เป็น อะไรนะทองจันทร์นะครับ ทองจันทร์ก็เอาไปที่30 บาทนะครับต้นนี้ติดด่างมาทุกใบนะแต่ติดด่างไม่เยอะเท่าไหร่ เอาไปที่30 บาทพอครับ พันท้ายนรสิงห์นะครับตัวนี้กัดสีมาแล้วเอาไปที่30 บาท นี่เป็นลูกไม้เมล็ดนะครับ ก็ออกมาหลายต้นเลยครับไม้เมล็ดต้นนี้เป็นกอเลยนะเขาจะกัดด่างขาวๆนะครับ กัดขาวๆนะ ตัวนี้ก็ไปที่30นะครับลูกไม้เมล็ดนะ นี่เป็นลูกไม้ ออกใบป้อมกลมนะครับลูกไม้ตัวนี้กัดชมพู หวานๆมานะครับตัวนี้ก็ไปที่30 บาท นี่เป็นหยกราชินีนะครับเป็นใบกลมด่างเหลืองนะ ก็ไปที่30 บาทครับหยกราชินี ต้นนี้เป็นลูกไม้ด่างลายอึ่งนะครับ ใบนี้นี่เปิดเหลืองมาเลยนะ ก็เอาไปที่30 บาทพอครับ มันเป็นลูกไม้หน้าเข้มๆนะครับหน้าเขาออกเข้มๆนะต้นนี้ ก็เอาไปที่30 บาทนะครับ ตัวนี้เป็น ดาริกานะครับ หน้าลายมาสวยๆเลยตัวนี้ก็ไปที่30 บาทนะครับดาริกา เราไปดูราคา40 บาทกันบ้างนะครับ40 บาท อันนี้จะเป็น หนุมานคลองเมืองนะครับ ก็ไปที่40 บาทนะครับหนุมานคลองเมือง ตัวนี้เป็นมนบางแสนนะครับมี2ต้นเลยนะครับกระถางนี้ อีกต้นหนึ่งป้ายนะครับโอ้ป้ายมาทั้ง2ต้นเลยนะ แต่ป้ายยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอีกต้นหนึ่งป้ายสวยอีกต้นหนึ่งป้ายไม่สวยเท่าไหร่ เอาไปที่40นะครับ มนบางแสนนะ อันนี้เป็นเรนูนครนะครับไซโตเลยนะนี่เปิดด่างมาแล้วนะครับก็ไปที่40 บาทครับเรนูนคร ตัวนี้เป็น อะไรนะซับพนมป้ายนะครับ ป้ายมาทุกใบนะครับต้นนี้ก็ไปที่40 บาท อันนี้จะเป็นหลวงพ่อพูนนะครับ หลวงพ่อพูนก็ไปที่40 บาทครับ อันนี้จะเป็นมณีรัศมีนะครับ มณีรัศมีก็ไปที่40 บาท พอดีเลี้ยงไม้ไว้เบียดกันต้องค่อยๆหยิบ อันนี้เป็นดาวประกายพฤกษ์นะครับ แสงแดดสะท้อนหน่อยนะ ดาวประกายพฤกษ์ก็ไปที่40นะครับ แดดสะท้อน ต้องหันมาทางนี้ อันนี้เป็น เทพเจ้าลกนะครับตัวนี้เป็นตัวลุ้นด่างนะครับ ใบใหม่มาด่าง นะครับเปิดดู ใบใหม่เหมือนจะติดด่างนิดๆนะครับเทพเจ้าลกก็ไปที่40 บาทนะ ตัวนี้เป็นไก่เศรษฐีนะครับไก่เศรษฐีก็ไปที่40 บาท ตัวนี้เป็น สีกาญจนาเจน2นะครับด่างมาสวยๆก็ไปที่40 บาทครับ ตัวเจน2นะ อันนี้เป็นลูกไม้ด่างนะครับ ด่างมาสวยๆเลยไซส์โตแล้วด้วยนะครับ ก็ไปที่40 บาทนะครับลูกไม้ด่าง ตัวนี้เป็นลูกไม้ด่างม่วงนะครับ ด่างปลายม่วงไซส์โตๆเลยครับตัวนี้ก็ไปที่40 บาทพอครับ ไม้ด่างม่วงนะ นายท้องเหม็นครับ40 บาท ตัวนี้เป็นไก่สวนแตงนะครับไก่สวนแตงก็ไปที่40 บาทนะ ไซส์โตแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นใบหอกคาตานะนะครับก็ไปที่40 บาท ตัวนี้เป็นลูกไม้ใบหอกชมพูนะครับนี่ด่างชมพูแบบนี้ ไซส์โตแล้วนะครับก็ไปที่40 บาทนะลูกไม้ใบหอกนะครับ ทองสยามแผงนะครับ นี่ด่างทองมาทุกใบนะ ตัวนี้ก็ไปที่40 บาทนะครับ เดือนมีนาคมครับใบกลมๆนะก็ไปที่40 บาทนะครับเดือนมีนาคม มณีล้อมเพชรครับนี่เปิดด่างมาสวยๆก็ไปที่40 บาทครับมณีล้อมเพชร ตัวนี้เป็นมือทองครับด่างเหลืองทุกใบเลยนะ ไปที่40 บาทครับมือทอง วันเสาร์ครับใบกลมดำๆนะครับ40 บาทครับวันเสาร์ มีหลวงพ่อพูนนี่อีกต้นนะครับ <coughs> ต้นนี้สวยเลยนะครับหลวงพ่อพูนก็ไปที่40 บาท ลูกไม้ด่างลายอึ่งนะครับตัวนี้เปิดด่างมาสวยนะครับเอาไปที่40 บาท อันนี้เป็นลูกไม้ ใบกลมด่างเปอะๆแบบนี้นะครับ ชมพูเปอะๆนะ เอาไปที่40 บาทนะครับใบกลมฟอร์มเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะต้นนี้40 บาทครับฟอร์ม compact นะครับ ราศีสิงห์ครับต้นนี้ไซส์ใหญ่ๆเลยก็ไปที่40 บาทครับราศีสิงห์ ดาราลายไฟครับต้นนี้ก็ไปที่40 บาท มณีเมืองนนท์ครับต้นนี้เป็นมณีเมืองนนท์แผงนะเปิดด่างมาประมาณนี้นะครับ ใบหนาก้านแข็งนะครับต้นนี้ไปที่40 บาท อันนี้ก็จะเป็นเศรษฐีริมนาคนะครับ เอาไปที่40 บาทครับริมนาค ไปดูไม้ราคา50 บาทกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นไม้แยกหน่อครับชื่อว่าเลดวากิวนะครับตัวนี้ไปที่50 บาทนะครับเลดวากิว อันนี้เป็นโชคเพิ่มทรัพย์นะครับ กัดสีมาแล้วนะตัวนี้เอาไปที่50 บาทครับ เต่านินจาครับเต่านินจาใบกลมๆโตขึ้นสวยเลยนะเต่านินจา ตัวนี้เอาไปที่50 บาทนะครับเต่านินจาเป็นไม้ยังราคายังแรงอยู่นะ เบญจรงค์น้ำทองครับตัวนี้ด่างเหลืองทองมาสวยๆเลยนะเอาไปที่50 บาทครับเบญจรงค์น้ำทอง ฮาร์ดบีทครับกัดสีมาแล้วนะฮาร์ดบีทตัวนี้ก็ไปที่50 บาทครับ อันนี้เป็นเฟอร์รารี่นะครับ เฟอร์รารี่สุดฟอร์มเขาจะสวยมากเลยนะเฟอร์รารี่ ไลน์นี้ผมเอาแบ่งที่50นะครับไซส์โตๆเลยนะ ช้อนทองครับ ไม้เหลืองสวยๆครับช้อนทองเอาไปที่50 บาท แรมจันทร์ครับ ตัวนี้เป็นแรมจันทร์หน้าด่างสวยๆเลยครับแรมจันทร์ก็เอามาแบ่งที่50นะ มณีล้อมเพชรแผงครับตัวนี้ก็ไปที่50 บาท อันนี้เป็น มหาชัยนะครับฟอร์มสวยๆนะมหาชัยก็ไปที่50 บาทครับ มาดูตรงนี้กันต่อนี้ก็50นะ สีเลือกงามครับต้นนี้ไซส์ใหญ่ๆเลยนะที่50 บาทครับสีเลือกงาม นี่เป็นลูกไม้เมล็ด ลายอึ่งนะครับต้นนี้สวยมากเลยนะเป็นไม้เมล็ดด้วยนะครับ ผมก็ผสมเองนะมาแบ่งที่50นะครับไม้เมล็ดลายอึ่งนะ กัดเริ่มกัดชมพูหวานมาแล้วนะครับ บุษลินครับนี่ ด่างเกือบทุกใบนะบุษลินต้นนี้ ก็เอามาแบ่งที่50นะครับบุษลิน ลูกไม้ด่างลายอึ่งนะครับต้นนี้คือสวยเลยนะเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยด้วยนะครับต้นนี้ เอาที่50 บาทครับ ศิลาหุ้มทองป้ายแดงนะครับ รายนี้ก็มาแบ่งที่1กระถางนะครับ เอาที่50 บาทนะครับศิลาหน้านี้ สวยๆเลยครับแบ่งไป1กระถางนะ ทองล้นฟ้าครับตัวนี้ก็ด่าง ทุกใบเลยครับทองล้นฟ้าเป็นไม้ที่ไม่ค่อยทิ้งด่างนะครับ เริ่มเปิดหน้าทองมาแล้วนะครับนี่ต้นนี้ก็ไปที่50นะทองล้นฟ้านะครับ แม่ฟ้าหลวงครับสวยๆเลยต้นนี้ก็ไปที่50 บาท ทองอำไพครับกระถาง4 นิ้วนะ ตัวนี้ก็ เริ่มกัดลายมาแล้วนะครับทองอำไพเอาที่50 บาทนะครับ ตัวนี้เป็น กิติมาศนะครับกิติมาศก็ไปที่50 บาท นี่เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้เมล็ดนะเป็นลูกไม้เมล็ดชมพูหวานนะครับ เอาไปที่150นะครับไม้อยู่ในกระถาง6 นิ้วนะไม้เมล็ดด้วยนะครับ เอาที่150 บาท คุณหญิงทองม้วนนะครับ ไม้กระถาง6 นิ้วนะครับ เอาไปที่150 บาทครับคุณหญิงทองม้วน นี่ก็ทองอำไพนะครับ ไซส์ใหญ่เลยนะไซส์นี้ก็ เลี้ยงสักหน่อยก็มีหัวทำจำนวนได้แล้วครับอีกสัก2 เดือนก็ผ่าได้แล้วนะต้นนี้ กัดสีมาเต็มที่แล้วนะครับเอาไปที่150 บาทนะครับ ทองอำไพนะ เดี๋ยวไปดูตู้อื่นกันต่ออีกนิดหน่อยนะครับ ทำมาชมตู้นี้กันต่ออีกนิดหน่อยนะครับอันนี้จะเป็นไม้ไซส์ใหญ่เลยนะ นี่เป็นศิลาหุ้มทองแผงนะครับ เอาไปที่150 บาทนะครับ กัดสีมาด่างมาสวยๆแล้วนะครับ มี2กระถางนะ กระถางละ150นะครับ เป็นศิลาหุ้มทองแผง กระถางนี้มี2ต้นใน1กระถางเลยนะครับ กระถางนี้จะคุ้มๆเลยนะ ไซส์ใหญ่นะครับ150 บาท อันนี้จะเป็น ดารุมะแผงนะครับ ไซส์แบบ บิ๊กบึ้มเลยนะตัวนี้คือใกล้มีหัวทำจำนวนได้แล้วนะครับเป็นดารุมะแผงนะ ตัวนี้ขอที่250นะครับ ไซส์ใหญ่บิ๊กบึ้มเลยนะ ดารุมะแผงนะครับ250 บาท ตัวนี้เป็นปาฏิหาริย์นะครับชื่อว่าปาฏิหาริย์ ไม้แผงจาก กิติมาศนะครับเขาด่างเหลืองนะ กระถาง5 นิ้วตัวนี้เอาไปที่200 บาทนะครับปาฏิหาริย์ กอเกตนะครับกอเกตด่างสวยๆนะหลอดใหม่มากระด่างนะครับ กอเกตต้นนี้เอาไปที่150 บาทนะครับ สวยๆเลย ตัวนี้เป็นลูกไม้เมล็ดนะครับ เป็นลูกไม้เมล็ดของพิชชมพูนะ หน่อมา มีหน่อมากี่หน่อแล้วนะ มีหน่อมา2หน่อนะ หน่อขึ้นมา2หน่อ ป้ายสวยๆเลยนะครับลูกไม้เมล็ดพิชชมพูต้นนี้ ก็ให้ไปที่200 บาทนะครับไม้เมล็ดนะ ฟอร์มแบบแน่นๆเลยนะครับแบ่งที่200 บาทพอ ลูกไม้เมล็ดนะครับหน้าเข้มๆเลย นี่อยู่นี่นะครับ ลูกไม้เมล็ดพิชชมพูนะ ตัวนี้หน้าดำมากครับเข้มมากเลยตัวนี้ขอที่300นะครับ หน้าดำโหดๆเลยครับเป็นไม้เมล็ดนะขายสิทธิ์ไปเลยครับ300 บาท ตัวนี้ออกชมพูหวานๆนะครับเป็นลูกไม้เมล็ดของพิชชมพูเหมือนกัน เป็นไม้เมล็ดนะครับ ตัวนี้ขอที่500นะครับเขาออกชมพูหวานนะขอราคาหน่อย ไม้เมล็ดขายสิทธิ์นะครับ นี่เป็นลูกไม้ด่าง กระถาง5 นิ้วนะครับลูกไม้ด่างมาสวยๆตัวนี้เอาไปที่120 บาทแล้วกัน ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับลูกไม้ด่างนะ120 บาท เทพชุมนุมนะครับ กระถาง5 นิ้วนะเทพชุมนุมต้นนี้เอาไปที่150 บาทนะครับเทพชุมนุมนะ อันนี้เป็นพรหลวงพ่อทบนะครับ เป็นบอนกาบนะ พรหลวงพ่อทบก็ไปที่150 บาทนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้แยกหน่อนะครับ ลูกไม้ด่างแยกหน่อ เป็นไม้แยกหน่อนะ ตัวนี้เอาไปที่120 บาทนะครับ เป็นลูกไม้ด่างแยกหน่อนะ สวยๆเลย ขอที่120 บาท สุดเอื้อมพอดี เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะครับพอดีเอื้อมไม่ถึง ครับมาดูฝั่งนี้กันนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นเกสรภูมิลินนะครับ กระถาง5 นิ้วนะใหญ่ๆเลยครับตัวนี้ เอาไปที่120 บาทนะครับ ขอที่120 บาทพอ กระถาง5 นิ้วนะ อันนี้เป็นไม้ใหม่ครับ เป็นไม้ม่วงชื่อกระทิงแดงนะครับ คือให้ต้นสวยไปเลยนะ ตัวนี้เอาไปที่200 บาทนะครับ กระทิงแดงให้ต้นสวยไปเลย200 บาท ทศกัณฐ์หน้าทองนะครับ ตัวนี้ขอที่350นะครับ ทศกัณฐ์หน้าทอง กระถาง6 นิ้วนะครับ อันนี้เป็นมอนเทเล่นะ ด่างสวยเลยครับต้นนี้ไซส์ใหญ่แล้วนะ มอนเทเล่ กระถางนี้ขอที่250 บาทนะครับ แบ่งไปเบาๆเลยนะ แบ่งกระถางนี้นะครับ250 บาท อันนี้จะเป็นทองล้นฟ้าแผงนะครับ ทองล้นฟ้าแผงต้นนี้เอาไปที่400 บาทนะครับ ไม้กระถาง5 นิ้วนะ เป็นไม้แผงนะครับ แผงด่างชมพูมาสวยๆเลยนะ ทศกัณฐ์ลงสวนครับไซส์ใหญ่ๆ ตัวนี้ก็ไปที่150 บาทนะครับ ทศกัณฐ์ลงสวน ตัวนี้เป็นมอนเทเล่แผงนะครับ ตัวนี้แผงติดเหลืองมาแล้วนะ ไม้ด่างในสวยๆก้านแข็งนะครับมอนเทเล่นะ ตัวนี้ขอที่300นะครับมอนเทเล่แผง นี่เป็นลูกไม้ของปีศาจแดงนะครับ ไม้ใบหนาก้านแข็งนะ เปิดด่างมาสวยๆครับต้นนี้ เอาไปที่150 บาทนะครับ ไซส์ใหญ่สวยๆเลยนะ ขอที่150 บาท อันนี้เป็นน้ำเมืองนนท์แผงใบกลมนะครับ น้ำนนท์ใบกลมเอาไปที่200 บาทนะครับตัวนี้สวยๆเลยอยู่ในกระถาง5 นิ้วนะครับ ฝากรักครับ ฝากรักตัวนี้ไปที่150 บาทนะครับไม้อยู่ในกระถาง6เลยนะแต่ว่าฟอร์มยังไม่ล้นนะครับ ขอที่150 บาทนะฝากรักนะครับ นี่ก็เป็นลูกไม้ด่างสวยๆอยู่ในกระถาง6นิ้วเลยนะ เอาไปที่150 บาทนะครับลูกไม้ด่างต้นนี้ ฟอร์มสวยๆเลยครับ ครับวันนี้ก็มีไม้มาแบ่งปันประมาณนี้นะครับสนใจต้นไหนโทรหรือว่า add ไลน์มาที่เบอร์ 085-598-4392 นะครับ สะดวกโทรหรือว่า add ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีค่าส่งเหมาๆอยู่ที่50 บาทนะครับ สำหรับท่านที่โอนหรือว่าเก็บเงินปลายทางผมคิดไปราคาเดียวกันเลยนะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอลสีด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ